อันยองมังสีโซ อันยองมังสีโสนะครับทุกท่าน
วันนี้เราจะมาเล่น Chayen กัน Chayen คืออะไรชาเย็นคืออะไรครับ
ปัญญาอ่อนที่ใหม่ คืออะไรครับ
ชาสีส้ม
อะไรของมึง
ชาเย็นคือชาที่ไม่ร้อน
ชาเย็นมันคือ
โอ้ยเนี่ยมึงเห็นคลองไหมมึงกระโดดลงน้ำเลย
5 บาท 10 บาทอ่ะ
อ้าว CEO อธิบาย Chayen คืออะไรครับ
เกม Chayen นั้นคือเกมใบ้คำในแอปพลิเคชันอะไรอันนี้นะ เดี๋ยวให้ editor ขึ้นรูปแล้วกัน ซึ่ง editor มันก็นั่งอยู่ตรงนี้แล้ว
สวัสดีครับเดี๋ยวกูขึ้นรีบเดี๋ยวกูขึ้นรูปตรงนี้
อ่ะ
เห็นไหมครับนี่เห็นเลยนี่
เอาง่ายใครได้แต้มเยอะที่สุดก็ชนะไป ใครแต้มน้อยที่สุดก็แพ้ไป
เชื่อว่า Chayen หลายคนน่าจะเคยเล่นในสมัยอยู่โรงเรียน ก็เป็นเกมทายคำนะครับ ให้เพื่อน
ใช่ค่ะ
มาทายคำแล้วก็เราเป็นคนทายก็อาจถือมือถือเอาไว้แล้วก็แบบ ให้เขาใบ้มาเราเป็นคนถือแล้วก็ทายให้ถูกอะไรประมาณนี้
ไว้บนหัว
เราจะเริ่มกันที่
โจทย์
อาชีพ
อาชีพ
ทั่วโลกนะครับ
คืออันแรกมา
ร้านตัดผม
ยังไม่ถูก
เพศเพศ
เพศเพศเพศ
เพศเนี่ย
เพศชาย
รวมเป็น
ร้านตัดผมชาย
เอ
เออ
อนั่นแหละ
ติดต่อต่างประเทศ
คำ
ติดต่อต่างประเทศ
คอเซ็นเตอร์
โอ้ย
อย่า
อะไรวะ
เฮ้ย
ต้มท่อ
น้ำน้ำ
ปู
อ่ะท่อ
น้ำ
แม็กปูแม็กปู
ท่อ
แม็กแม็กแม็ก
แม็ก ปูแม็ก
เทนเทนกูแม็กครับ
เป็นอะไร
นักแคมป์เหรอ
โอ้
โอ้ย
กูลืมไปแล้ว
ไอ้เหี้ย อาชีพแบบโอ้
คนขับรถ
โอ๊ย
ข้ามข้าม
แม่งปูแม็กไม่รู้จัก
ครับ
พาเที่ยวพาเที่ยว
ทัวร์นัก
อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
ใช้คำว่าอะไรวะ
คืออะไรวะคิดคำไทยไม่ออก
ภาษาไทยภาษาไทย
Hello hello come on come on
ทางการหน่อยอะ
come on come on
ข้าม ตัดสิน
เขาเรียกอะไรอ่ะ
ผ่าน
ทุบโต๊ะ
รู้ภาษาอังกฤษอ่ะจัดอะจัดอะ
มึงติดคุกเออเออถูกอ่ะ
เอออ่ะ
ภาษาไทย
เอ้า
เอาแม่งข้าม
เนี่ย
โอ้
ดีไซเนอร์
ไม่
คนตัดเสื้อ
ภาษาไทย
เออเออ
เออ
ตัดมีคำว่าตัดเสื้อ
นักเย็บ
อะไร
เด็กอะไรที่ชอบตีคนอื่น
อะไรตัดเสื้อลองนึกมาดิอะไรตัดเสื้อ อาชีพอะไรมีอะไรบ้างคำ
อะไรวะ
ข้ามข้ามข้าม
อะไรวะ
อีกนิดเดียวหนู
นักเล่นกีตาร์
ไม่
นักมีคำว่านักถูกต้อง
นักดนตรี
เออ
มีคำ
นักร้อง
เออ
ถูก
ร้านแบบซีเอ็ดอะ
อะไรวะ
Two very boring minutes later.
วาดรูป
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 วาดรูปวาดรูป
วาดรูปเร็วๆจะหมดเวลาแล้ว
อีฮอป
แวนกู
วาดรูป ไม่
แม่งมันชื่อคนไอ้สัส
นัก
หมดเวลาหมดเวลา
วิทย์ศิล
จิตรกร
ปะปะ
3 คะแนนนะผม
ว้าว
กูโดนแน่ ตัวซอกกาวเลยแล้วเนี่ย
บ้านเราโคตรแย่เลย
ตำรวจ
ก็บอกว่าบ้านเราโคตรแย่ขายของอะที่เป็นผู้ชายอะ
ขายของเขาเรียกอะไร
ในตลาดตรงข้ามกับแม่ค้า
เออ ที่มึงอยากเป็นอะที่มึงอยากเป็นอะเรียนครับอาจารย์ศิลปะ
เออ
ที่มึงอยากเป็น
อุ้ย
นายก
ไม่
ไม่
เฮีย
อาชีพ
อาชีพ
เป็นอะไรเขาเป็นอะไร
อาชีพ
นายกรัฐมนตรี
ไม่
อาชีพดิ
อาชีพเลย
เขาทำอะไรไม่ใช่เขาทำอะไร
เขาทำ
บริหารประเทศบริหาร
ไม่
ไล่มาเรื่อยๆเดี๋ยวมันต้องมีมั้ง
ไอ้เหี้ยหนักแล้วนะ
โอ้
ปูนปูน
เผื่อ
คนขับรถไฟ
มีคำว่าขับรถไฟ
ทางการ
ถูกต้อง
ดู โอ้ย
ที่เราทำแบบ
ทำเลอะทำเลอะแดกเลอะ
แดกเล acting
acting coach
ไม่ใช่ มันคืออะไร
สอนการแสดง
ไม่
ที่มึงเป็นอะ
พรีเซนเตอร์
แดกเลคืองานอะไร
เออ เลคืออะไร โอ้สิ่งที่มึงเจอทุกวันอะเหมือนช้อปปิ้ง
ในทีวีอะเวลามันดูแล้วละครอะมันมีอะไรขั้น
โฆษณา
มีคำว่าโฆษณา
ถ่ายโฆษณา
ไม่
นักโฆษณา
ใช่
กอร์ดอนแรม
กอร์ดอนแรมซี่
อะไรอ่ะ
กอร์ดอนแรมซี่ไง
ไม่รู้จัก
You fucking donkey!
ทำอาหาร
เออทำอาหารแต่เป็น
เชฟ
หนักแบบใหญ่กว่าเชฟ
ใหญ่สูงอะ
เป็นนักวิจารณ์
ไม่
One hour later.
หม่อมหลวง
หนักกว่าเดิม
11 minutes later.
หม่อมป้อมมาเฮีย
แบบเมจิ
เสกกระต่ายทำอะไร
ไม่ยักไม่เอาคน
เออได้
ทันอุ้ยทันด้วยหมดเวลาพอดีเลยผมเมื่อกี้
เท่าไหร่ครับ
นะครับ6ครับผม
เอาไปต่อต่อเลย
มึงอยากเป็น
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 นางแบบ
เอ้ย อันนี้
ร้านขายยา
รักษาสัตว์
รักษา
ไม่ใช่ไม่ใช่
สัตวแพทย์
เออ
เภสัชกรถูกต้อง
อีกการเทพเลย
janitor อุ้ย
อนาคตกู
ไม่
น่าจะต่อ
แบบดูสูงมากเลย
อะไร
โอ้ยเขาเป็นอะไรอ่ะ
janitor janitor
เอามึงตอบให้มันเลย
ไม่รู้อ่ะ
มันไม่รู้คำแปล
ไม่เป็นไรฮะโอ้โห
สิ่งที่เรา
ทำอยู่
พูดกันอยู่เนี่ย
ทั้งหมดที่พูดมามันคืออะไร
เกี่ยวกับอะไร
ทหารตำรวจหมอเนี่ยเขาเรียกรวมๆว่า
อะไรมันคืออะไร
คำง่ายๆในหัวตอนนี้เนี่ยตอนนี้อาจจะอยู่ในหัวก็ได้
category อะไรเนี่ยตอนนี้
หมวดที่เราเล่น
นี่หมวดนี่คือหมวดอะไรอยู่
ทหารตำรวจหมอคืออะไร
มันตอนนี้เราเล่นหมวดเกมอะไรอยู่
Later.
ทายอะไรเกี่ยวกับอะไร
เดี๋ยวบวกหนึ่งให้
โอ้
สีอะไร อะไร
เห็นไหมนะเป็นก้อนๆเนี่ยก้อนๆเนี่ยใหญ่ๆมีคำว่าขนมปัง
มีคำว่า
คนทำขนม
คนทำ
ขนมปังขนมปัง
ถูกต้องโอ้
กูอยากวิ่ง
เตะบอล
วิ่ง
มีคำว่านักอะไร
นักกีฬา
ถูกต้อง
กูอยากซ่อมแบบเนี้ยแล้วก็
ช่างไฟ
เออ
ช่างไฟอะไร
ไฟฟ้า
ถูกต้อง
ช่างแอร์แล้วมั้ง
ไม่มีโอ้ย
ไอ้กัดเป็นนี่
อะไรนักแสดง
ไม่
3 2 1
หมดแล้ว
มาเดี๋ยวมา6 บวก 1เป็น7ครับผม
สอนหนังสือ
สอน
ครู
ไม่ใหญ่
ที่มผม
อีกคำหนึ่ง
อาจารย์
เออใช่
อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมาด้วยปัญญา
ต่อ สไตลิสต์ป่ะวะ
ไม่
เนี่ย
นักตัดผม
เออเนี่ยเพศ
สำหรับ
ช่างตัดผม
สำหรับผู้หญิง
ช่าง barber เหรอ
ไม่ช่างตัดผมอะไรต่อคำสุดท้าย
ตัดผมสำหรับผู้หญิง
ช่างตัดผมหญิงอ่ะ
ไม่ใช่คำว่าหญิง
ไอ้เหี้ย
แก่กว่านี้
ช่างตัดผมอะไร
ไม่ใช่ผู้หญิงนะแต่แก่กว่านี้ตัดให้คนแก่กว่านี้
ช่างตัดผมชราอย่างเงี้ยเหรอไอ้เหี้ยอะไรวะ
ผลไม้
เดี๋ยวแบบ
เออแบบ
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไร
เมื่อก่อนเขาทำกันอ่ะ
เออไม่ก็แบบ
Much much later.
มันถือเป็นศิลป์สอนหนังสือ
สอนหนังสือ
ครู
เออ
รักษา
รักษาสัตว์
อะไรวะเขาเรียกว่าอะไรนะ
รักษา
สัตวแพทย์
เออ
เออต้องงี้
อันนี้อะไรวะ
สุนทรภู่
เออสุนทรภู่
นักเขียนบทกวีป่ะวะ
ไม่
มีคำว่าอะไรใกล้
นักกวี
ยัง
ๆไม่
นักเขียนบท
ไม่
เหี้ยอะไรเนี่ย
เขาเป็นอะไรนะ
พมยันตี
โอ้ยเหี้ยใครวะน่ะ ไม่คือรู้ว่ามันมีคนชื่อทมยันตีแต่ว่าพี่ไม่รู้ว่าคือใคร
ข้าม
ตัวป่ะวะ
ไม่
ผมสู้แต่ขับเครื่องบินอะพี่ขับเครื่องบินอะ
กัปตันเนาะ
เออกับ
มีคำว่ากัปตัน
จบเวลา
โอ้โห
ได้3 คะแนนครับผม
โอ้โหเหี้ยทำไมน้อยจังวะ
เฮ้ยได้หมดเลย
อ้าวเท่ากัน
โอ้
ตำรวจทหารครู
คือ
อาชีพ
แวดวง
ตำรวจทหารครูคือ
ได้เงินบำเหน็จบำนาญ
อะไรอ่ะ
อาสโตร
ดาวอ่ะ
ดาว
นักบินอวกาศ
ไม่ใช่
ไม่
คนเขาเรียกอะไรอะแบบคิดออกอยู่แต่คือคิดว่า
คิดออก
คิดออกแต่พูดไม่ออก
เฮีย
จีด
ตัดออก
ทำร้ายประชา
ตำรวจ ตัดออก
แน่นอน
อะไรวะบาร์เทนเดอร์
ถูกต้อง
เอ้า
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
เอา
ทดลองทดลองทดลอง
อันนี้ไอน์สไตน์
scientist เหรอ
ภาษาไทย
วิทยาศาสตร์
ภาษาไทยดิ
นักวิทยาศาสตร์
อะไรวะ
ไฟไหม้ไฟไหม้
นักดับเพลิง
เออไอ้กูแพ้แน่เลยวะ
แบบเวลาทำบ้านใหม่เราต้อง
นักดีไซน์
ใช่
สีที่โอเอ
มีคำว่า
มีคำว่าสี
มีคำว่าสี
นักทาสี
ไม่ใช่คำว่านัก
มีคำว่าทาสี
นักทารั้วบ้าน
ไม่ใช่นักทาสีถูกแล้วอ่ะ
อะไรทาสีอะไรทาทำข้างหน้า
ชาวทาสี
หมดเวลาอะไรเฮีย
โอ้ยหมดเวลา
มึงอดไปคะแนนเนี่ย
มันคืออะไรวะมันคือชาว
ช่างไง
นักทาสี
นักทาสีมันไม่มีหรอก
ทีก็คือได้ไป
ดีขึ้นมาหนึ่งฮะ
เกี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าวอ่ะ
ชาวนา
โอ้
เวลาจะซื้อบ้าน
ทำให้พี่เดายากๆหน่อย
ซื้อบ้าน
อสังหา
ไม่ใช่มันต้องมีอะไร
ซื้อบ้านจะต้องแบบ
มีคนหาให้
มันต้องมีคนพูดอะ
20 minutes later.
ข้ามข้ามคล้ายๆชาวนาพี่แต่เป็นเวอร์ชั่นแบบว่า
มีเวอร์ชัน
ปลูกผลไม้อะไรเงี้ย
ปลูกผลไม้แบบเนี้ย
สตาร์ดิว
นักทำสวนเนาะ
ใกล้ๆใกล้
ชาวสวนเนาะ
ครูสอนอะไร
ครูสอนใครอะ
นักเรียน
ใช่เขาได้3แล้ว
ไม่รู้
อันนี้คืออะไรอะ
หมอ
จากสู่แพทย์เหรอ
โอ้ยพี่รู้ได้ไงวะ
เกี่ยวตาไง
คนทำตีนอ่ะพี่
คืออะไรวะคืออะไรวะนักทำตีนคืออะไรวะ
อุ้ยอายุเธอโอ้สุโขทัย
เก่า
หาอะไรเก่าๆพี่
ใช่
อะไรอ่ะ
ไม่
โปรดทราบตึ้งตึ้งตึ้ง
โอเปอเรเตอร์เหรอ
ตึ้งตึ้ง
ภาษาไทย
โปรดทราบรถ
ไอ้เหี้ยไม่ใช่โอเปอเรเตอร์ก็คืออะไรวะไม่ภาษาคำภาษาไทยคือพี่ไม่รู้นะพี่รู้คอเซ็นเตอร์
ไม่ใช่คอเซ็นเตอร์
อะไรวะ
อะไรวะ
เครื่องบินสวยสวย
สวยเลย
แอร์
แอร์อะไรว่ากูแพ้แล้ว
โอ้ยเหี้ยทำไมข้ามรู้เลยวะ
ขี้ข้า
ขี้ข้า
ทาส
เมื่อกี้ขี้ข้าทาส
คะแนนที่ผมได้คือ5คะแนนนะครับ
I don't like where this is going. No, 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 no. Stop! Stop!
ไอ้เหี้ยทำมาเป็นค็อกเทลเลย
แต่เขาบอกว่าถ้าเกิดเรารักกันจริงอ่ะเดี๋ยวพี่อ่ะจะชิมให้ดูก่อนคำนึงเป็นวิทยาทาน
มาจัดไปพี่จัดไปจัดไป
เห็นไหมว่าเมนูเนี้ยมันน่ากินทุกคนเนี่ยเห็นไหมเมนูนี้มันน่ากินเมนูนี้มันน่ากินจริง หนึ่ง
ช้อนหนึ่งช้อนหนึ่งพอ
หนึ่งกึมนะหนึ่งกึมนะ เหี้ยไม่ไหว
อย่าบอกนะใส่ไข่เข้าไปด้วย ไม่แย่ใช่ไหม
เมนูนี้มันน่ากินจริง
อันนี้คือผมต้องดื่มหมด
ไม่ต้องหมดก็ได้ถือว่าพี่รักสุขภาพน้องเว้ย พี่ขอ นี่
เอาแบบนี้หมดเลยจบ ถ้าจะเอาแบบใหญ่เท่านี้นะ
That's quite big. Impressive.
ไม่แต่ให้เรากินดูก่อนแต่ว่ามันไม่ได้แย่เมนูนี้มันน่ากินจริงขอคำหนึ่ง
หมายถึงอึกหนึ่งอะ
อึกหนึ่งเออ ให้วิจารณ์ก่อน
แค่กลิ่นก็แบบไม่อยากเอาเข้าปาก
คือกลิ่นลองอ่ะ5 4
เชียร์ครับทุกคน
เป็นไง เห็นปะเหมือน MK
ก็ไม่ได้แย่ก็ดื่มได้
เนี่ยพอมาประมาณเนี้ยมันเป็นยังไง
กูผู้ชายแท้เว้ย
เฮ้ยพี่ว่ากินไปก่อนแล้วค่อยๆดื่มตาม
Why are we still here? Just to suffer?
อ่ะใครที่ชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe นะทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ ถ้าเกิดครั้งหน้าใครอยากเห็นทีโดนอะไรก็คอมเมนต์ไว้ ใครอยากเห็นทีโดนอะไรก็คอมเมนต์ไว้ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะมาที่ซีและเป็นไงสวัสดีครับ
ฉันไม่รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักที่ฉันไม่ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป